โอเคอันนี้นะครับก็จะเป็นการ ที่เราใส่ตัวด้ายแยกเหงือกนะครับ แยกโดยรอบเห็นไหมครับที่ส่วนของบริเวณที่เป็นสีม่วงๆนะครับ แยกเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการพิมพ์ฟันนะครับ ทีนี้เนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดของครอบฟันก็คือบริเวณส่วนขอบนะครับ ที่เวลาเราจะส่งแลบนะครับแลบเขาจะต้องเห็นขอบที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอบของครอบที่เราซ่อนลงไปใต้เหงือกเล็กน้อยเนี่ยจะต้องชัดพอที่จะให้แลบเนี่ยเขาสามารถทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพนะครับ นะบริเวณสีม่วงๆโดยรอบนะครับนะ ส่วนบริเวณสีขาวๆตรงนี้นะครับขาวๆตรงนี้ทั้งหมดอันนี้คือวัสดุอุดนะครับ นะครับถ้าเกิดดูจากด้านข้าง ด้านข้างในซอกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าวัสดุอุดเนี่ยลึกลงไปจนถึงขอบเหงือกทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวงๆนะครับ วงๆสีใสๆตรงนี้นะครับ ก็คือเดือยฟันนะครับ หรือแกนฟันนะครับ เพราะว่าฟันซี่นี้ผ่านการรักษารากมาแล้ว แกนฟันนะครับ กับส่วนของตัวคอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวครอบเข้ามาหุ้มอีกหนึ่งอีกหนึ่งทีนะครับผม สังเกตอีกนิดนึงนะครับ ว่าฟันที่รักษารากมาแล้วนะครับ ปล่อยไปนานๆสีฟันจะเริ่มเปลี่ยน เห็นไหมครับว่าสีฟันจะเริ่มคล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับซี่ข้างๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มี น้ำมาหล่อเลี้ยง ก็จะค่อยๆแห้งเปราะไปเรื่อยๆนะครับโอเค